สวัสดีครับ วันนี้ อยู่กับร้าน CWTN Racing Club นะครับ ก็ วันนี้เป็นรถ Honda Dream ครับ Honda Dream ร้อย อ่า เป็น Dream น่าจะเป็น Dream ตัวเก่าครับ ไม่ไม่น่าเป็น Dream ตัว ตัวเก่าเลย แต่ผมไม่รู้ว่าตัวแรกหรือว่าอะไรนะแต่มันน่าจะตัวเก่าครับ เป็นรถใช้งานครับผม เป็นรถ คนเช่าครับ พอดีเขาไม่ใช้แล้วเขาปล่อยต่อผมมา ก็ รถพร้อมใช้ครับ ทะเบียนเล่มชุดโอนครบครับผม ก็สภาพตามนี้เลยครับ เห็นอย่างนี้นี่ระบบไฟติดครบนะครับเนี่ย เครื่องนิ่มๆเลยครับ ขี่สบายครับ เหมาะสำหรับใช้งานครับ ใช้ในซอยจ่ายตลาด ขี่ตกปลาหรืออะไรเงี้ยครับ มีตะกร้าพร้อมครับผม ก็ ท่อเทอร์ เครื่องครับผม อ่า ชุดสีก็ตามการใช้งานนะครับ อาจจะมีเนี่ยครับ มีแตกหักบ้างอะไรบ้างครับ บางคนหน้า อ่า แต่ก็เป็นรถใช้งานครับ ระบบไฟติดครบ โอนได้อะไรได้ ถูกกฎหมายปกติครับ อ่ามาลองฟังเสียงเครื่องกัน เดี๋ยวว่างบ้างวะเนี่ย ขออนุญาตสตาร์ทครับ อ่านี่ครับ สตาร์ทเครื่องแล้วไฟเกียร์ว่างขึ้นนะครับ ก็ตุ้มเดียวติดครับผม เป็นดิฟเอ้ยไม่ใช่ดิฟเป็นดัมดัมหน้าหลังนะครับ รถรุ่นเก่าครับ โอเค ลองฟังเสียงเครื่องนะครับ โอเค เสียงวู้วู้นี่คือโซ่มันตี <laughs> เออกับอาร์มนะครับ มันไม่มียางรอง โอเค ก็ไอปรับ ปรับอะไรอะปรับระดับโช้คอะสมัยก่อนนะครับ ก็มีนั่งสองคนนั่งคนเดียวอะไรว่าไปครับ ปรับได้ครับ ปรับได้สองข้างเลย ผมลองแล้ว โอเค ก็โอเคครับ ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลองไฟเลี้ยวก่อน <laughs> อ่านี่ครับ ติด เดี๋ยวนะ มันต้อง รถเก่ามันต้องแบบ เนี่ยต้องเร่งด้วยเลย อ่าแล้วก็ ไฟเลี้ยว โอเคไฟเลี้ยวนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวไฟเลี้ยวหลังขวาซ้าย อ่า ซ้าย อันนี้ข้างหน้าครับ อ่า อ่า อันนี้ไฟหน้าเปิด เปิดไฟหน้า อันนี้ไฟหรี่ อ่า ไฟหรี่จะติดข้างๆไฟเลี้ยวเนี่ยครับ อ่า ไฟหรี่ แล้วก็ไฟเลี้ยวฝั่งนี้ ไฟเลี้ยว อ้าว ไฟสูงติดเปล่าไม่รู้ไฟสูง โอเคไฟสูงไม่ติด โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ